แต่เขาทำเนี่ยเค้กที่ร้อยกว่าบาทเขาทำเหลือสามชิ้นร้อยอ่ะ
ใช่
อืม
นึกออกไหม
อันนี้เคยมีโอกาสได้ไปได้ไปลอง
ใช่ไหมฮะ
เป็นไงบ้างคุณฝ้าย
ทาน อร่อยนะคะ ขึ้นห้างแต่ในราคาสามชิ้นร้อย
ครับ
ครับ
มีบุฟเฟ่ต์ด้วยนะคุณคุก
ครับ คือคือผมเคยไปกินเค้กยี่ผมไปกินไอ้ไอ้เครปอะเครปอะ
เครป
ค่ะ
ผมไปกินชิ้นหนึ่งนะฮะที่ร้านหนึ่งเขาขายร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ค่ะ
ไอ้ Sweet and Cake เนี่ยขายสี่สิบบาทครับแล้ววัตถุดิบดีอร่อยวัตถุดิบเขาไอ้พวกเค้กไอ้สตรอเบอรี่อะไรนำเข้ามานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเมื่อสามปีที่แล้วไม่มีอะไรจะกินนะฮะ
อ
ขอเงินืจากแม่
ม
ใช
ขอเงินจากแม่
่
สองพัน บาทวันนี้ยอดขายสิบกว่าล้านจากทำธุรกิจไม่เป็นเลย
นี่คือพลิกเลยนะฮะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าท่านก็ต้องรู้ว่าเดี๋ยวนี้คนต้องการของที่มันดูเหมือนแพง
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วทำให้มันดูถูกลงอ่ะจากชิ้นละร้อยกว่าบาทผมทำให้คุณสามสิบ สามสิบบาทสามชิ้นร้อยคุณโอเคไหมคนซื้อกันเพียบนี่ขนาดขนาดยังไม่บุกอีสานนะอีสานแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
นั่นแปลว่าอะไรครับโอกาสมีอยู่ทุกที่โอกาสเหมือนอากาศครับพี่น้องครับ
โอ้โหนะฮะ
อยู่รอบตัวเราอยู่ที่ว่าจะเห็นไหมคนบางคนเห็นเห็นแล้วไม่ทำ
ครับ
คนบางคนเห็นแล้วเชื่อว่าตัวเองทำได้ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ครับผม
เอส เอ็มอี
ค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะฮะเท่าที่ผมเห็นนะไม่ทุกคนนะแต่จำนวนมากเลยไม่ได้เรียนสูงด้วยครับ
ครับผม
อืม
ยิ่งคนเรียนสูงมากๆส่วนใหญ่เป็นลูกจ้าง
คือคิดเยอะ
ค่ะ
มีปริญญาโทปริญญาโทแล้วนะฮะกลัวทำแล้วเจ๊ง
<laughs> ครับ
ใช่
ครับ
แต่เอสเอ็มอี
เดี๋ยว
ที่เรียนน้อยหรือไม่ได้เรียนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลงมาทำแล้วก็ต้องดิ้นรนให้ประสบความสำเร็จให้ได้เพราะมันไม่มีปริญญาจะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้เป็นผู้ประกาศที่เป็นปอร์เช่ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
<laughs> นี่แหละฮะ
อะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นจงอดทนครับจงดิ้นรนครับจงภาคเพียรครับจงอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาชนกครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เรือจะแตกคนอื่นยอมตายหมดพระมหาชนกเนี่ยนะเอาน้ำมันทาตัวแล้วก็ว่ายน้ำไปเจ็ดวันเจ็ดคืนนางมณีเมขลามาถามว่าพระองค์ว่ายทำไมฟังก็ไม่เห็นพระมหาชนกบอกความเพียรเป็นสิ่งที่ดี
ครับ อืม
เราถึงแม้จะตายก็ตายขณะทำความเพียรนะจากนั้นก็ว่ายไปจนกระทั่งพระมหาชนกจมน้ำแล้วนางมณีเมขลาหยิบขึ้นมาบนฝั่ง
ครับ อืม
เราต้องเพียรเราต้องอดทนไม่ใช่รอแต่ นางมณีเมขลาจะมาช่วยเราต้องช่วยตัวเองก่อนสุดท้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมาช่วย
โอ้เห็นภาพชัด
ค่ะ
เนี่ยพระราชนิพนธ์เรื่องนี้
มากเลย
ใช่
สอนเรื่องความเพียรนะครับ
ค่ะ
ครับนอกจากความเพียรแล้วเรื่องของธุรกิจคำว่าโอกาสก็ต้องเป็นของผู้กล้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกับรายการกันนะครับ
สักครู่ค่ะ